เฮ้ย Facebook อ่ะต้องมี book เว้ย
Facebook ซื้อเซเว่นวะ
I said fresh milk. Hi, พี่อัน and พี่ทัน So I really don't want to go to 7-Eleven. So you have to buy these 5 items for me. First, eraser. Second, fresh milk. Third, vinegar. Fourth, ballpoint pen. And fifth is canned fruit. You have to buy these items for me from 7-Eleven.
ใช่ตื้อเซเว่นนะฮะ เราจะมาหากัน
อันแรกที่เขาให้เราซื้อ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า
เฮ้ย Facebook สมุดชัวร์
เอ๊ะมีขายป๊อปคอร์นไหมฮะ
อันนี้คือไม่ชัวร์มากเลยอันที่3แต่อันที่4เนี่ยป๊อปคอร์นแน่ๆ
อ๋อโอเคโอเค
ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์น
เซเว่นนี้ไม่มีป๊อปคอร์น
อันนี้ตามใจอ่านแล้วครับเพราะอันบอกเลยอันฟังไม่รู้เรื่องครับอีกอันหนึ่ง
บอกเลยชัวร์ไม่พลาด
แล้วเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันว่าที่ข้าวหอมพูดมาจะถูกกี่ข้อนะครับ
ยังไงก็ชนะ ชนะแน่นอน
ปัมปัมปาราดัมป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 ัม
Okay, we're back in the studio.
โอเค
Did you guys buy the stuff?
โอเคโอเค
Bye bye
I will show the
อันแรกดูโพยก่อนพี่อันแรก
ดูโพยก่อนแต่ว่าขออนุญาตพูดก่อน The first เนี่ย อันนี้เป็น gift เป็นของขวัญไม่เกี่ยวกับโพยซื้อมาเห็นว่าอยากกินยานี่กินไอติมก่อนเลยเส้นเส้นเส้นให้รู้ว่าฐานะมันต่างกัน
Thank you.
ได้คิวยังโอริ โอ
Thank you very much.
โอเคฝากเก็บฝากเก็บฝากเก็บ
อันนี้เขาตัดออกนะ
อ่ะอย่างแรกเลย
First,
eraser
eraser.
ไม่ eraser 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 หรือเปล่าสำเนียงแบบอินเดีย
<laughs>
พี่ว่าพี่ถูกอันเนี้ยพี่เรียนศิลปะมา
ไหน
ผมดู
Okay, eraser. Where's the eraser? Did you buy it?
นี่
นี่
ผมหายตั้งนานดีนะเนี่ยมันมี
The second
พี่ได้ยินว่าอะไรเอา งี้ดีกว่า
thing is fresh milk.
เนี่ยตอนแรกนะ
Fresh milk.
I hear หรือว่า Facebook
เหมือนกันเลย
จริง Facebook ซื้อเซเว่นวะก็เลยว่าเอางี้แล้วกันมันฟังรอบเดียวไง Fresh fruit
ผมไม่คิดเลยว่าแบบเฮ้ย Facebook อ่ะต้องมี book เว้ย
เดี๋ยวก่อนตกลงอันที่สอง
บุ๊กไว้
you ซื้ออะไรนะ
ยังไงแม่งกันแบบ
you ซื้ออะไรนะ
I said fresh milk. นม
Fresh milk
เออ
นมสด
เกิดมากินนมบูดเลยไม่เคยกินนมสด
ไม่คือมันมีคำว่าแบบบุ๊กก็เลยคิดว่าแบบ เฮ้ยสมุดใหม่ๆไงสมุดใหม่ๆ
I said fresh milk.
อ่ะ
Facebook
อัน ที่สามอันที่สามคืออะไร
Fresh milk. The third is vinegar.
อันนี้ไม่รู้เรื่องเลยฟังไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้ซื้อมาบอกเลยคืออะไร
Vinegar. Vinegar.
ดีนะพี่ไม่ซื้อมา
Vinegar was
ผมซื้อมาด้วยผมโดนสกัดไปแล้ว
ซื้อ
Okay. Ballpoint pen.
แปลว่าอะไรอ่ะ
Ballpoint pen.
Ballpoint pen
The fourth thing that I told you guys to buy.
เดี๋ยวจริงๆ you พูดว่า ballpoint pen จริงเหรอ
Ballpoint pen.
ทำไม I แบบได้ยินว่าป๊อปคอร์นอะไรสักอย่างเลย เฮ้ยเราแบบใช่แล้วโอ้โหเราใช่แล้ว
I said
I think นะ
ballpoint pen. What is this?
I think นะ The person who have a problem นะ maybe you นะ
เออ
No, it is you because your ear is not good enough.
Democracy อ่ะประชาธิปไตยอ่ะคนหมู่มากอ่ะเข้าใจไหมเพื่อนแล้วบอกเขาเป็นเพราะว่าอะไร
Like a ballpoint pen. It's just like a regular pen, but it's like easier to write with.
แต่ผมได้ยินว่าป๊อปคอร์นจริงนะ
โอเค ถูกซื้อมาถูกเนี่ยบอกพอยเพน
<laughs> ไม่ใช่พี่ไม่ได้ซื้อผมได้ยินว่าป๊อปคอร์นจริงๆ
บอกว่าเราไปถามว่ามีป๊อปคอร์นขายไหมในหัวมันคือป๊อปคอร์นแบบว่าในโรงหนังอะ
ใช่ใช่ที่มันแบบใส่เวฟแล้วก็เอออันนั้นเลย
เออกินอย่างนั้นเลยเขาบอกไม่มีป๊อปคอร์นขายนะครับนะคะปุ๊บอ๋อโตโร่เออ
เขาบอกว่ามีที่เหมือนเหมือนกันก็อันเนี้ยชี้มาที่โซโล่เลย
เขาคงรู้แหละว่าเรามาด้วยกัน
ไม่แต่ you ไม่ต้องแบบ sad นะเพราะว่า you อ่ะจะได้มีป๊อปคอร์นกินสองถุงไง
อ่า
Okay, the fifth one, canned fruit.
แปล
ไม่เอ๊ะ
อันนี้แปลว่าอะไรอ่ะ
The fifth one, canned fruit. Canned fruit.
ซื้อน้ำผลไม้มา
เฮ้ยพี่ผิดแล้วผมกระป๋อง can เลยผมแกะมาตรงตัวเลย canned fruit เห็นไหมพี่อ่ะไม่ใช่อันเนี้ยเป็นบล็อกอันเนี้ย
แต่อันเนี้ยคือกูจะบอกว่าเรารู้จักเจ้าของมาลีไง
ไม่นึกออกแล้วว่ามันเป็นแบบพวกมาลีที่มันอยู่ในกระป๋องกับน้ำเชื่อมใช่ไหมนั่นแหละชัดเลย
ผลไม้อะเหรอ
เพิ่งมานึกออกตอนอยู่สตูเมื่อกี้เนี่ยว่าแบบเอ้า
It's like not kapong, you know?
เงาะกระป๋อง
แล้วมาอยู่ไม่เซงง้อกระป๋อง
เออแบบ you บอกดิ
Because it says canned fruit.
เงาะภาษาอังกฤษเลยนะ
I don't know.
ไม่ถ้า you ไม่ know I you ไม่ know I ก็ไม่ know ไง I ก็เลยแบบ can
I wasn't the one to like write the thing.
นี่ fruit คำว่า fruit อันนี้แกะมาเลย
It's food drink.
และอันนี้อะไร
Pineapple.
ไม่ไม่ไม่อันนี้อะไรเนี่ย
Can.
นะ can fruit That right?
อย่างน้อยๆนะก็หอมนะยางลบเนี่ยหนูเอาไว้ลบได้ อ่ะ
สี่ก้อนนะลงไปเถอะ
ปุ๊บ ปากกาเนี่ยลูกอ่ะหนูเอาไว้เขียนได้ นะเสร็จปั๊บเขียนไปคิดไม่ออกกินนี่เพิ่มวิตามินในสมอง
กินกล้วย ชวนพ่อแม่ไปดูหนัง
ปุ๊บอ่ะ มีป๊อปคอร์น2อัน2อันกินเสร็จปุ๊บติดคอมีน้ำผลไม้กินอีก2อัน โควิดนี้หนูรอดแล้วลูกหนูไม่ต้องออกไปซื้อของแล้ว
ไม่แต่พี่ว่าผมคิดว่า เราออกเสียงไม่ดีอ่ะเราออกเสียงไม่ถูกหรอก เออ
No, I think your hearing is not okay.
ฮะ
Your hearing is not okay.
ให้พี่ ไป อันนี้ฟังออกไงฟังออกว่าให้ไปทำความสะอาดหูใช่ไหม
Go to the doctor and then like just do surgery.
ฮะ ด็อกเตอร์
บอกว่าไปหาหมอหูเหอะ
เอ้ยแสดงว่า ear doctor
Do ear surgery.
เฮียน้อง
ใช่ไหม ear doctor
เอออันนี้ถามก็หอมถามก็หอมด้วยว่ะถามศัพท์ภาษาอังกฤษก็หอม
สีเหลือง
Yellow.
มะม่วง
Mango.
มีด
Ito. Ito.
เออได้ได้ได้เห็นจังหวะนี้แบบฉับฉับเลย
<sighs> 1 point for you, 1 point for you. Next time, I'm gonna go buy this stuff myself, so I don't have to deal with you two. Okay,
Do you have a money?
yes.
โอเค
Mommy, mommy.
มามี
<laughs>
จะกินมาม่าเหรอ
Mommy, money.
เออ
Okay, bye. Don't forget to like, share, and subscribe. Oh,
อ๋อ
and don't forget to click the bell.
Like subscribe ใช่ไหม
ที่ไว้กินในต้มยำอ่ะ
พยายามก็พยายามฝึกพยายามฝึกไง
ที่ไว้กินในก็ต้มยำอ่ะ
Like, share, like, share, subscribe, and don't forget to click the bell. Bye!